นี่แหม่ม ไปเอาหนังสือแค่เนี้ยทำไมไปนานจัง
พี่แหวน สงสัยกามเทพจะแผลงศรกับน้องซะแล้วอะ ฉันตกหลุมรักเจ้าของร้านหนังสือคลองมาเริ่มเลยพี่แหวน
นี่ยังบอกนะว่าพี่ชอบไอ้ลิงเผือกนั่นน่ะ พี่เสียสติไปแล้วเหรอ
นี่แกก็พูดเข้าคุณเสือเขาไม่ได้หน้าเหมือนลิงซะหน่อย เขาเป็นผู้ใหญ่ ที่สำคัญนะเขาจะหล่อสุภาพ ขรึม แมนสุดๆ
พี่หมายถึงไอ้ผู้จัดการทึ่มนั่นเหรอ แหวะ
เขาไม่ได้ทึมย่ะ เขาเป็นเจน t l e แมนที่สำคัญนะ เขาอบอุ่นมาก
นี่พี่จะบ้าเหรอที่ไปชอบไอ้คนซื่อบื้อแบบนั้นน่ะ
นี่ แกอย่ามาว่าคุณเสือเขาอย่างนี้นะ
ก็หรือไม่จริงอ่ะ ไม่เห็นจะดีตรงไหนเลย
นี่ไม่ต้องทะเลาะกัน นี่แหม่ม แล้วไหนอะหนังสือพี่อะ
คุณเสือเขาจะซ่อมไม่ฟรีจ้ะอีก2 วันน่ะ ฉันจะไปเอาให้พี่เอง
นี่ฉันว่านะสงสัยไอ้หมอนั่นอะมันไปป้ายยาเสน่ห์ให้แกแน่เลยแกถึงได้เป็นแบบเนี้ย
แต่เขาน่ารักจริงนะพี่แหวนถ้าพี่แหวนเจอเขาอะพี่แหวนต้องปิ๊งเขาแน่ๆเลยอะ แต่พี่แหวนต้องอกหัก
ทำไมฉันต้องอกหัก
ก็เพราะว่าฉันจองเขาแล้วนะสิ พี่แหวนหมดสิทธิ์
มนุษย์ไม่ว่าเชื้อชาติใดยากดีมีจนแค่ไหนจะสูงต่ำดำขาวอย่างไรล้วนมีสิ่งที่ต้องการเหมือนกันนั่นก็คืออิสรภาพ ในชีวิตของคนคนหนึ่ง อาจจะโชคดีมีอิสรภาพตั้งแต่เกิด แต่สำหรับบางคนกว่าจะได้รับมัน ก็เมื่อถึงวันที่ตัวเองหมดลมหายใจ
อะไรอยู่ครับพี่เสือ
หนังสือของผู้หญิงที่ด่าเราเมื่อกลางวันเนี่ย
เกี่ยวกับอะไรอะพี่
ก็เกี่ยวผู้หญิงคนหนึ่งนะ ที่พยายามไขว่คว้าหาอิสรภาพ
นี่พี่ ผมว่านะอย่างแม่สาวปากกรรไกรคนนั้นเนี่ยนะจะมีใครกล้าไปขังเธอพี่
สวัสดีครับร้านโพสต์แมนครับ ว่าไงน้องบุตร
มีคนของเราคนหนึ่งชื่อไอริส เข้าไปแฝงตัวกบดานเป็นมือปืนอยู่ที่บางซ่อน หัวหน้าให้ผู้พันลองไปคุยกับมันดูเผื่อจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับสายสมรค่ะ
มีเรื่องอะไรเหรอครับพี่เสือ
ที่ศูนย์ส่งข่าวมาว่ามีคนของเราชื่อฤทธิ์ เข้าไปคลุกกับพวกมือปืน อาจจะมีข่าวของสายสมร
สวัสดีครับ จะเปิดกี่ห้องครับ
ฉันมาหาไอ้ฤทธิ์
ติดไหนอ่ะ อัวไม่รู้จัก ไม่มี
เนี่ย ลูกพี่อัวเนี่ย มีธุระสำคัญ ไปตามไอ้ฤทธิ์มาคุยกับพี่เสือเดี๋ยวนี้ ไม่จะหาว่าฉันไม่เตือน
พวกลือเป็นตำรวจเหรอ
ไม่ใช่ บอกว่าอัวเสือใหญ่ มีธุระจะคุยด้วย
เสือใหญ่ งั้นรอสักเดี๋ยวนะ
นี่พี่เสือ เมื่อกี้ตอนเดินขึ้นมาจากข้างล่างเนี่ย มีน้องๆน่ารักน่ารักเต็มเลยนะพี่ ผมว่านะ เราคุยธุระเสร็จแล้วเนี่ย เราไปกอดน้องๆกันสักที่สองที่กันดีไหมพี่
เฮ้ย มาทำงานนะเว้ย
โทษครับ ลืมตัวไปนิดนึงพี่
อยู่ห้อง608
ฮัลโหล
เฮียเปียกเหรอ
มีอะไร
ว่านะไอ้ดิดนะ เป็นตำรวจปลอมตัวมาอย่างที่เฮียสงสัยจริงๆนะ
ทำไมโก
ก็มีคนมาหามันสองคน ว่ามันเป็นตำรวจลับอ่ะ
ใจมาก ไอ้ฤทธิ์ กูว่าแล้ว มึงต้องเป็นหนอนบ่อนไส้
คิดไม่ถึงว่าพี่เสือมาหาฉันถึงที่นี่ มีเรื่องอะไรว่ามาพี่ก่อนที่คนข้างนอกมันจะสงสัย
รู้จักพวกวายร้ายสายสมรไหม
สายสมร มือปืนที่เป็นผู้หญิงนั่นเหรอ
อืม
นี่พี่ฤทธิ์รู้จักพวกมันด้วย
ไม่รู้จักแต่เคยได้ยินข่าวพวกมันเขาว่าพวกมันแน่มาก
ฉันอยากรู้ว่าในกลุ่มมือปืนด้วยกันเนี่ย มีใครเจอหรือว่าเห็นหน้าพวกมันบ้างไหม
คงจะลำบากนะพี่ ตั้งแต่มีข่าวออกมาเนี่ยไม่เคยมีใครรู้จักพวกมัน ในแวดวงก็ยังสงสัยอยู่ว่าอีพวกนี้มันมาจากซุ้มไหน
แล้วยังไงฝากพี่ธุระด้วยนะ
ได้พี่เดี๋ยวผมจะให้พวกหาข่าวมาให้ เชิญครับ โชคดีนะพี่เสือ
เออ
เฮ้ยไอ้หลวง เฮ้ย ไม่รอดหรอกเว้ย
เอาไงดีพี่เสือ แล้วตังครับ ไปไม่ได้ครับพี่ จะเอาไงอะพี่ถึงอยู่ในนี้เราไม่รอดแน่
ไอ้นิดไอ้โจ้ว่าไงพี่ มึงลาก M16 ไปถล่มมันให้ยับไปเลยเว้ย
ได้เลย เดี๋ยวจัดให้ มึงตาย
ไอ้โจ้ครับพี่ กูเอง
เร็วพี่เสือ
เฮ้ย กูเอง ไอ้ช็อตฝากไปให้ได้ไม่งั้นเราไม่รอดแน่
ครับไปเร็ว
มึงส่งคนไปดักหน้าห้องครับอย่าให้มันรอดไปได้นะมึง เที่ยวนี้มึงไส้แตกแน่
เฮ้ยอย่าครับผู้พัน ผมเองครับ เป็นไงบ้างครับผู้พัน
เหนื่อยว่ะ